หรือไม่ นายธนโรจน์ฮะโรจนกุลเศรษฐ์สสชลบุรีพรรคประชาธิปัตย์ ไปงานเนี่ยฮะงานลูกเสือเนี่ยฮะ คือถ้าเป็นคนเพื่อไทยหรือเสื้อแดงทำอย่างนี้เนี่ยนะฮะ แล้วคุณลองดูแล้วกัน นี่คือเขากำลังร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ เสื้อสีชมพูอุตส่าห์ใส่เสื้อสีชมพูแล้วนะฮะ นั่งอยู่ตรงนั้น ประชาธิปัตย์ไม่ทำอะไรเลย ไหนบอกว่านี่เป็นพรรคที่เชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วคุณนั่งกล่าวหาอีกฝ่ายว่าต้องการล้มเจ้า ถ้าเป็นคนเพื่อไทยหรือเสื้อแดงเนี่ยลองนั่งแบบนั้นเวลาเขาเล่นเพลงสรรเสริญเนี่ยนะฮะ อีกวันตายแล้ว นี่คือสองมาตรฐานคุณจะไม่เข้าใจกันฮะ เหลือเชื่อเหลือเชื่อ ติดตาม Intelligence นะฮะสำหรับรายการต่อไปพบกันใหม่ในวันจันทร์นะครับสำหรับ The Daily Dose วันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ